เราอยู่ในเกมมือถือเล่นเป็นประธานาธิบดีภาค 3 นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันโปรเนาะ เวอร์ชันโปรเนี่ยต่างกับเวอร์ชันฟรีตรงที่ สามารถกดเร่งนะครับ ตรงนี้ได้คูณ2นะครับ ปกติเราจะกดเร่งตรงนี้เนาะ ถ้าเวอร์ชันโปรสามารถกดเร่งตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะไวขึ้น แล้วก็ตัวโปรไม่มีโฆษณานะครับ แต่ว่าตัวฟรีอ่ะ ถ้าเราปิดเน็ตเล่นก็ไม่มีโฆษณาเหมือนกัน ไทยก็จะมีทรัพยากรเป็นเหล็กนะครับ เป็นยาง เป็นไม้ แล้วก็เป็นคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวขอขยายออกก่อน เป้าหมายของเราก็คือทองนะครับ ทองที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นกัมพูชาเนาะ อินโดนีเซียนะครับ มีไทเป แล้วก็มีฟิลิปปินส์ อันนี้คือใกล้ที่สุดนะครับ ถามว่ายึดได้ไหมนะครับ ยึดได้ตั้งแต่ต้นเกมไหม ก็ทำได้นะครับ ถ้าการยึดปกติอ่ะ เราจะต้อง โจมตีประเทศใช่ไหม แล้วการโจมตีเนี่ยมันจะใช้ น้ำมันนะครับ ทีนี้ ประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถ สร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันเองได้นะครับ เราจะต้องไปหาประเทศที่มี น้ำมันก่อน ซึ่งใกล้ที่สุดก็จะเป็นมาเลเซียนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำมันอ่ะ เราก็ไปโจมตีประเทศอื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีที่เราจะโจมตีได้อยู่นะ ก็คือการใช้เพชรแดงนะครับ สมมุติว่าผมจะโจมตีใช่ไหมเนี่ย เราก็ใช้เพชรแดงตัวนี้นะครับ มากดโจมตี แต่ถ้าเราโจมตีตั้งแต่เริ่มต้นเกมอ่ะนะครับ มันจะมีผลเสียตามมามากมายเลยนะ ประเทศอื่นๆนะครับ สมมุติว่า อินเดียเนี่ยมันตึงเครียดใช่ไหม พอเราไป เปิดฉากโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งอ่ะ มันจะกลายเป็น เกลียดชังนะครับ ซึ่งเกลียดชังนี้แหละนะครับ มันจะโจมตีเรา ประเทศไหนที่มันเกลียดชังเรา มันจะโจมตีเรานะครับ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะขาดแคลนอาหารได้ เดี๋ยวผมจะโจมตีให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอปรับภาษีก่อน ภาษีตรงเนี้ย เอาเป็นหน้าเหลืองนะครับ ตรงนี้จะเป็น 27 ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ 13 ที่มันไหวนะ ที่เขาจ่ายไหวกันนะครับ นี่ก็เป็น 13 แล้วก็ เศรษฐกิจนะครับ ตรงวิจัยเนี่ย ถ้าเราเน้นทองคำเราก็ไปข้างบน เพราะว่ามันจะต้องครบ 5/5 มันถึงจะไปแต่ละช่องได้นะครับ แล้วก็สงคราม ก็แล้วแต่เรานะ ผมจะเอาเป็นปืนใหญ่ คือ damage มันจะแรงขึ้นเนาะ แล้วก็การทูตเอาเป็นมารยาทที่ดีนะครับ เวลาเรา เขาเรียกว่าอะไร สร้างโบสถ์นะครับ ลงมติอะไรพวกนี้เขาจะได้เห็นด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เป้าหมายไปโครงการอวกาศนะครับ ส่งคนไทยไปอวกาศ ทางปกติคือ 50 ล้านนะครับ ทางรัฐก็คือ 69 บาท คือตัวเกมภาคนี้มันสามารถยึดดาวได้นะครับเนี่ย ทีนี้นะครับเราจะโจมตีใช่ไหม แต่ผมเลือกที่จะโจมตีโอมานนะครับถามว่าทำไม หนึ่งเลยก็คือโอมานเนี่ยมีทั้งทองแล้วก็มีน้ำมันนะครับถึงมันจะเดินทางไกลหน่อยแต่ว่า เรามี300เพชรอ่ะ มันก็เพียงพอต่อการเดินทางนะ แล้วกำลังรบเขาอ่ะมี 98,000 นะครับก็เกือบแสนอ่ะกำลังรบเรา 800,000 กว่านะครับ อันนี้คือประชากรเขานะครับถ้าเรายึดมาประชากรเขาก็จะมารวมกับเรานะครับ ซึ่งประชากรเขาอ่ะแค่4 ล้านใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดการขาดแคลนอาหารนะครับแต่ถ้าเราไปบุกยึดใกล้ๆอ่ะ นะประชากรเขา15 ล้านนะ มันก็เกิดการขาดแคลนอาหารได้นะครับอันนี้คือกรณีที่เราเริ่มเกมมาแล้วยึดเลยนะ แต่ถ้าผมแนะนำอ่ะ เราสร้างเราผลิตอะไรไปก่อนนะครับ แล้วค่อย ยึดเนาะ สร้างพันธมิตรอะไรต่างๆก่อนนะครับเนี่ยให้พวกเนี้ยนะครับสามารถกดดูตรงนี้ได้เนาะให้ตรงเนี้ยมันขึ้นเหลืองหรือว่าเขียวก่อนนะครับ มันจะได้แบบไม่เกลียดชังเราอ่ะ มา ผมจะกดเร่งไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้มีภารกิจนะครับ ได้เพชรได้ทอง ผมจะโจมตีอะไรนะเมื่อกี้ โอมานใช่ไหมมา เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเอารถถังไปแล้วเอาปืนใหญ่ไปแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิด เรือรบโอเค อันนี้มานิดๆหน่อยๆ ใช้โอ้โหใช้ทองประมาณ 70,000 กว่าเนาะใช้น้ำมัน 4,000 กว่านะครับดูว่าเพชรพอไหม225โอเคพอนะไป ทีนี้ เห็นไหม อินเดียเนี่ยมันเกลียดชังเราแล้วนะครับถ้าเราโจมตียึดตรงนี้เสร็จอ่ะมีโอกาสที่อินเดียเนี่ยนะครับ อินเดียเนี่ยอะไรพวกเนี้ยแดงๆนะบังกลาเทศใช่ไหมล่ะเกาหลีเหนือนะครับที่มันจะ มาตีเราอ่ะ อีกประเทศใกล้ๆก็คือพม่านะครับ จีนก็ไม่พอใจแล้วนะเริ่มตึงเครียดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนเนาะ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรเสร็จเราก็มาลงมติโหวตนะครับแบบ ให้ไม่บุกโจมตีเราหรือเราไปยุยงให้ประเทศอื่นโจมตีประเทศอีกประเทศหนึ่งก็ได้นะครับเราก็ให้เขาตีกันก่อนอ่ะให้กำลังรบมันเหลือน้อยๆอะไรแบบนี้เนาะ ช่วงแรกๆเราก็ สร้างอะไรก่อนนะครับ สร้างอะไรให้มัน โอเคพอดีก่อน มารยาทที่ดีแล้วก็อันนี้จะเป็น ระบบ เขาเรียกว่าระบบต่อสู้เนาะมันจะมี3ตัวเลือกนะครับก็คือกดเองออโต้นะครับแบบจบทันทีแล้วก็ยกเลิกการโจมตีเดี๋ยวเราไปกดเองก่อน ระบบเกมเนี่ยจะเป็น Turn Based นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาปืนใหญ่ใช่ไหม นี่ปืนใหญ่นะครับ นี่ ถ้ามันโจมตีได้เนี่ย พื้นมันจะเป็นดาบแดงนะครับ คือเราสามารถโจมตีได้เลย แต่ไหนที่มันกดแล้วเนี่ย มันไม่มีดาบแดงเนาะแสดงว่าระยะการโจมตีมันยังไม่มีนะครับพวกรถถัง แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการจบ turn เนาะแต่การเล่นเองเนี่ยมันจะจบช้าหน่อยนะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะ ก็คือจบทันทีนะครับ auto ไปกดไป แล้วมันจะขึ้นว่าเราชนะหรือว่าแพ้นะครับ ทีนี้มันจะมี 3 ปุ่มเหมือนเดิมก็คือล่าถอย ตีเอาสนุกนะครับปล้นสะดมก็คือเราก็จะได้พวกทรัพยากรอะไรต่างๆ แล้วก็ผนวกดินแดน อันนี้ก็คือประเทศโอมานเนี่ยจะกลายเป็นของเรานะครับ เราก็ผนวกดินแดนไป เรียบร้อยนะครับเนี่ย ถ้าเรากดดูตรงนี้นะเห็นไหมมันจะเป็นไทยละ ทีนี้มันจะมีโอกาสโดน เนี่ยเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเลยนะอินเดียเปิดเราละ สิ่งที่เราจะโดนนะครับ กำลังรบของเราจะหายเยอะเลยนะแต่เรายังไม่โดนยึดประเทศนะครับซึ่งถ้าเราเปิดฉากก่อนแบบนี้ โอกาส ที่จะต้องกดตรงนี้นะครับมีเยอะเหมือนกันก็คือเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นก็ สร้างนั่นสร้างนี่นะครับอะไรไปก่อนเนี่ย สร้างเท่าที่เรามีไปก่อนเนาะ ผลิตยางเนี่ยนะครับเรามียางก็ผลิตยางไป ดูโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สร้าง กองกำลังขึ้นมา ให้ กำลังรบเนี่ยเราเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเนาะ เขาเรียกว่า ผูกมิตรนะครับเนี่ยให้ค่ามันสูงๆเป็น 75 ขึ้นไปนะครับเราสามารถกดใช้พันธมิตรป้องกันได้เนาะ วิธีเพิ่มค่าพวกนี้ก็คือการใส่ทองยัดเข้าไปนะครับง่ายสุดถ้าเรามีทองเยอะๆนะ อินเดียมาถึงแล้วนะครับ พ่ายแพ้เมื่อกี้เรามี 700,000 กว่านะกำลังรบนะครับตอนนี้เหลือ 2,500 นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเริ่มต้นน่ะเราวางแผนดีๆก่อนนะครับอาจจะใช้วิธีในการให้ประเทศอื่นโจมตีประเทศเป้าหมายของเราก่อนก็ได้นะครับคือให้มันโจมตีกันก่อนเนาะเพื่อลดกำลังรบนะครับอะไรต่างๆหรือยุยงอะไรต่างๆก็ได้นะครับ จริงๆมันก็จะมีวิธีการผนวกดินแดงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ยากหน่อยนะครับ เราอาจจะต้อง ใช้ระบบการทูตพวกนี้นะครับ ลงประชามติอะไรดีๆก่อน นะเราก็บริหารประเทศอะไรไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องสงครามเอาไว้ทีหลังก่อน โอเคครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเวอร์ชันฟรีหรอก เพียงแต่ว่ามันสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ เวลามันจะไปไวมากเนาะ แป๊บๆ ก็สร้างเสร็จละนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีอ่ะ7 วันรู้สึกว่าจะ 69 บาท นะ ถ้า 1 เดือนเนี่ยจะประมาณ 169 บาทนะครับ ปุ่มนี้นะ เฉพาะปุ่มนี้นะครับ ถามว่าจ่าย 30 บาทคุ้มไหมนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม ถ้าใครที่คิดว่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ